เอ ประนมก้อนขึ้นเหนือกราวชาวไผ่สาลีก้มลงกราบแทบเท้า เนาะพ่อดอกนาพ่อนา เนาะพ่อท่าน พอปีเก่าผ่านไปปีใหม่ก็เข้ามา ญาติธรรมทวนนาพากันมางานปีใหม่ มากันทางใต้ทางเหนือ มาเมืองเรือที่บ้านราชต่างตั้งใจมาประกาศสนับสนุน Boonniyom ได้ชมตลาดอาริยะได้ฟังธรรมะพระโพธิสัตว์นั่งฟังกันแน่นขนาดเป็นของขวัญวันปีใหม่ กุศลธรรมากุศลธรรมาไม่ต้องทำมากทำไมขอให้ใจมีธรรมะ เนาะธรรมโม จบละ